สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาชมตัวแรงของซีรีส์สามนะครับผมเราอยู่กับ BMW M สามสี่ศูนย์ i โมเดล จี ยี่สิบ นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นที่สุดของโมเดลซีรีส์สามนะครับผมเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก พละกำลังเกือบ สี่ร้อย แรงม้านะครับผมขุมพลังนี่แบบจัดจ้านสะใจนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมที่สำคัญอัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยไม่ธรรมดานะครับผมเพียงแค่ สี่ วิเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเร็วมากๆนะผมเป็นรถเก๋งซีดานที่แบบเร่งดีขับดีขับสนุกนะครับผมไม่ใช่ว่าเครื่องยนต์แรงอย่างเดียวนะ ในเรื่องของช่วงล่างนะครับผมก็ถือว่าเป็นช่วงล่างที่ดีมากๆนะผมเป็นระบบ M Adaptive Suspension นะครับผมก็เป็นช่วงล่าง M แล้วก็ได้เฟืองท้าย M ด้วยประสิทธิภาพเหลือเฟือเหลือล้นจริงๆนะครับผมและคันนี้เนี่ยถ้าท่านใดเคยติดตามให้สีนิวัฒน์มาเนี่ยอาจจะเคยเห็นได้รีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมคือตอนนั้นน่ะที่ได้รีวิวไปราคาอยู่ที่ สองล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแต่ในคลิปนี้นะครับผมกับเจ้า M สามสี่ศูนย์ i จี ยี่สิบ คันนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน นะปรับราคาบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะผมทำให้ท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้าที่ดูครั้งที่แล้วเนี่ยแล้วอยากได้และคิดว่าราคายังสูงอยู่วันนี้แนะนำเลยนะผมให้รีบติดต่อเข้ามาเพราะว่าผมลดให้ทันที เก้าหมื่น บาทนะครับจากครั้งที่แล้ว สองล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน คลิปนี้เหลือ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะลดไป เก้าหมื่น บาทเลยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มๆนะฮะคันนี้ BSI เหลือด้วยนะครับผมเหลือถึงเดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบหก นะครับผมหรือเลขไมล์อีกประมาณ สี่หมื่น กิโลบอกเลยว่าสวยพร้อมใช้ประกันเหลือท่านใดที่หาอยู่หรือว่าสนใจติดตามรับชมได้เลยครับ เรามาชมกันนะครับกับ บี เอ็ม M สามสี่ศูนย์ i จี ยี่สิบ คันนี้นี่หน้าตาของเขานะครับผมได้การตกแต่ง ดี เอ็น เอ จากตัวแข่งเลยนะ M นะครับผมนี่คือเป็นงานออกแบบที่จะแตกต่างกับพวก สามสามศูนย์ อี M Sport นะฮะหรือว่า สามสองศูนย์ ดี M Sport พวกนี้จะแตกต่างกันนะครับผมคือเขาจะได้แบบเป็น ดี เอ็น เอ แท้ๆของ M เลยนะครับผมคือแบบ ทีมแข่งมาทำอ่ะอ่าอะไรประมาณนั้นนะผมเรื่องของหน้าตาดีไซน์เนี่ย คือมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมในเรื่องของกันชน M Aerodynamic อะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่ดีไซน์ M มาใส่นะแต่มันคือ ดี เอ็น เอ ของตัวรถเลยนะครับผมมันจะแตกต่างกันเนาะนี่และคันนี้นะครับผม แต่งในส่วนของลิ้นคาร์บอนมารอบคันนะฮะรวมถึงสปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับคุณจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยนะมันจะมีนี่ ลิ้นสปอยเลอร์แบบนี้นะฮะ เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับผมคือแบบดูสวยดูลงตัวมากนะครับผมแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีอะไรเนี่ยก็มาเต็มนะครับผมมีทั้ง Adaptive Cruise Control มีตัวควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับผมกระจังหน้าแบบเปิดปิดได้นะครับผมแล้วก็เป็นกระจังสีดำนะดูดุมากๆนี่ตอนนี้ไม่ได้สตาร์ทรถเห็นไหมกระจังเขาก็จะปิดแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็น Adaptive แอล อี ดี นะครับไฟหน้าอัจฉริยะมี Daytime Running ซึ่งถือว่าให้มาแบบเต็มพิกัดเลยนะฮะในส่วนของล้อนี่นะล้อของเขาเป็นขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับผมนี่คือได้ปั๊มเบรก M ด้วยนะครับแล้วก็ช่วงล่างอย่างที่บอกเป็น เอ็ม M Adaptive Suspension นะครับช่วงล่างเขาจะมีการปรับเซตตามย่านความเร็วของตัวรถนะถือว่าดีมากนะครับผมทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีความยึดเกาะถนนที่ดี firm นะครับไม่ว่าจะเป็นการขับเร็วขับช้าเนี่ยนะช่วงล่างคือเขาดีมาก แล้วก็ได้เฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายจะเป็นเฟืองท้าย M ด้วยนะผมว่าคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ X-Drive นะครับต้องบอกเลยนะเป็นรถเก๋งขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะนี่คือได้ช่วงล่าง X-Drive นะครับได้เฟืองท้าย M นะครับผม เป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมบอกเลยนะการขับขี่คือแบบจะที่สุดเลยนะครับอยากให้ท่านผู้ชมมาลองนะครับอยากให้มาลองพูดอย่างเดียวเนี่ยคุณอาจจะแบบหาว่าผมโม้นะฮะว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แน่นอนว่าผมพ่อค้าผมก็ต้องการขายนะครับมันก็แน่นอนอยู่แล้วผมก็ต้องการขายนะครับอ่าแต่ว่า ข้อดีก็มีหลายอย่างอยากให้มาลองดูนะผมในราคา สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เนี่ยที่ลดมา เก้าหมื่น บาทจากครั้งก่อนนะถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะครับนี่ดูล้อกันอีกทีหนึ่งล้อสวยนะผมชอบล้อนะครับนี่แล้วก็มีกล้องรอบคัน นะครับคันนี้มาพร้อมกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศามีระบบช่วยถอยจอดให้ด้วยนะครับผมอ่าก็มาแบบพร้อมเทคโนโลยีนะผมความแรงก็มี performance ก็มีนะความปลอดภัยก็ต้องมีแล้วก็ความสะดวกสบายก็ต้องมีเช่นเดียวกันนะครับผมอ่าก็จะได้กล้องรอบคันพร้อมระบบช่วยถอยจอดนะครับผมกระจกมองข้างพับไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับอ่าแล้วก็มือจับประตูก็มีระบบ keyless นะฮะ keyless ทั้งสี่บานเลยนะครับผมนี่ดูที่ประตูบานท้ายนะครับผมมันก็จะมีปุ่มให้ล็อกตรงนี้นะฮะอยู่ตรงนี้นี่นะเอามือแตะปุ๊บก็ล็อกเลยนะครับผมนะและคิ้วกระจกเป็นสีดำเงานะครับเป็นสีดำเงาเนาะแล้วก็เป็นรุ่นท็อปสุดแน่นอนว่าต้องมีหลังคาสลูปนะฮะหลังคาสลูปไฟฟ้ามีให้นะครับผมเสาอากาศชีพฉลามก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับผมเป็นเรื่องปกติเนาะด้านท้ายของตัวรถนี่ ด้านท้ายนะครับผมเมื่อกี้เราดูด้านหน้าไปแล้วคือมีลิ้นสปอยเลอร์หน้าใช่ไหมเป็นคาร์บอนด้านข้างก็มีนะครับ ด้านข้างก็มีนะในส่วนของลิ้นคาร์บอนนะทีนี้มาดูด้านท้ายด้านท้ายนะครับผมก็ประกอบไปด้วยสปอยเลอร์นะฮะที่เป็นสปอยเลอร์คาร์บอน Kevlar นะครับเป็นแบบนี้ดีไซน์สวยๆเลยนะครับผมแล้วก็งานของเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะงานคาร์บอน นะครับคือแบบสวยอ่ะดูดีดูหล่อเลยนะครับผมรวมถึง diff ด้านด้านล่างนะ นี่ diff ด้านล่างก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับผมคือแต่งมาให้พร้อมพร้อมขับเลยพร้อมหล่อเลยนะครับผมในส่วนของปลายท่อนะครับก็เป็นปลายท่อที่เป็นแต่งซิ่งนะฮะ เป็นปลายท่อแต่งซิ่งแบบนี้ นี่นะ นะ ดูสวยนะครับผมดูสวยเลยนะครับมี park sensor หน้าหลังนะครับผมแล้วก็ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงไฟฟ้า นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเปิดแป๊บหนึ่ง นี่เป็นฝากระโปรงไฟฟ้าแบบนี้นะครับก็สะดวกสบายนะครับผมมีน้องจิ้งจกแอบอยู่ตรงนี้นะฮะ น้องจิ้งจกแอบอยู่นะครับผมอ่ะด้านท้ายการวางสัมภาระต่างๆนะครับ วางได้เยอะจุใจนะผมก็เป็นตัวถัง จี ยี่สิบ นะครับของซีรีส์สามนะครับผมก็คือจะเหมือนกันหมดนะครับมันจะแตกต่างจากตัว สามสามศูนย์ อี นะครับผมซึ่ง สามสามศูนย์ อี เนี่ยพื้นที่การวางของจะน้อยกว่านะครับจะน้อยกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าเขามีแพ็คแบตเตอรี่แต่ถ้าเป็นตัวดีเซลตัวเบนซินหรือว่าตัว เอ็ม สามสี่ศูนย์ เนี่ยพื้นที่การเก็บของจะมีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากว่าเขาไม่มีแพ็คแบตเตอรี่มันทำให้ เห็นป่ะชั้นวางเนี่ยมันต่ำลงนะครับมันต่ำลงมานะมันจะมีความต่างอยู่นะมันจะได้พื้นที่การขนสัมภาระเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับผมอ่าแล้วก็เบาะพับได้เหมือนกันนะครับหกสิบ ยี่สิบ สี่สิบนะสี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ สี่อ่าเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะฮะแล้วก็มีสลักให้ดึงอยู่ด้านล่างตรงนี้สองข้างนะครับผมอ่าก็จะถือว่าเป็นรถเก๋งที่มีความอเนกประสงค์ในตัวเล็กๆนะครับเวลาปิดเราก็กดปุ่ม นี่นะ กดปุ่มแบบนี้นะครับผมอ่าในเรื่องของสีสันเนี่ยไม่ต้องห่วงนะเรื่องของสีตัวรถนะครับคือสภาพสวยพร้อมใช้มากๆนะครับผมเรามาดูด้านในนะครับ ด้านในของ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยใหม่มากๆเจ้าของเดิมเขาใช้รถไม่ช้ำนะครับผมรถวิ่งมา ห้าหมื่นเก้าพัน กิโล BSI เหลือถึงเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบหกนะครับผมปีสองพันยี่สิบหกนะตอนนี้ปีสองพันยี่สิบสามก็อีกประมาณสามปีนะครับอีกประมาณสามปีก็ถือว่าได้รถที่มีประกันพร้อมขับพร้อมใช้นะผมแล้วก็เลขไมล์เนี่ยอีก สี่หมื่น อีก สี่หมื่น โล สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับผมก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างคุ้มนะครับราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปเป็นล้านนะครับผมป้ายแดงอยู่ที่สี่ล้านนะครับผมตอนนี้เหลือ สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้า นะครับประหยัดไปล้านสองนะครับประหยัดไปล้านสองถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากแล้วก็มีประกัน BSI ด้วย Warranty ตัวรถก็ยังมีอยู่นะครับหมด วันเดียวกันเดือนเดียวกันปีเดียวกันแต่ว่าเลขไมล์ของตัว Warranty เนี่ยจะอยู่ที่ สองแสน โลนะส่วน BSI อยู่ที่แสนโลนะครับอันนี้ก็อธิบายฟังกันเนาะภายใน ตัวเบาะนะครับสวยนะครับสวยเป็นเบาะดีไซน์สปอร์ตนะครับเป็นเบาะดีไซน์สปอร์ตเลยนะก็ปรับไฟฟ้ามี lumbar support มีตัวบีบรัดลำตัวให้กระชับนะครับผมที่รองขาสามารถปรับยืดได้นะครับผมแล้วก็การตกแต่งก็จะเป็น หนังสีดำด้ายสีฟ้านะครับผมแล้วก็มีคลิปตรงนี้เป็นสีสามสีนะครับผมตามสไตล์ M นะก็ดูเท่ดูสปอร์ตดีนะครับผมนะในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยสามก้าน M หุ้มหนังนะป้านะครับผมแต่ว่าปรับมือสี่ทิศทางนะแล้วก็คันนี้เจ้าของเดิมก็ไปหุ้ม Kevlar มาในส่วนของตัวที่มันเป็นสีเงินเงินนะครับคันนี้ไปหุ้ม Kevlar มาแล้วรวมถึง Paddle Shift ด้วยนะครับผมก็ดูสปอร์ตเท่ดีนะครับผมหรือว่าท่านใดอยากจะได้ที่มันซิ่งกว่านี้ ก็ไปหาซื้อชุดพวงมาลัยแท้นะครับผมที่เขาทำเป็นคาร์บอนหนัง Alcantara อะไรพวกนี้นะครับก็ลองไปหาซื้อดูได้ตามเว็บออนไลน์ทั่วไป หรือว่าตามกลุ่มตามคลับต่างๆเขาก็จะมีพวกแบบร้านประดับยนต์อะไรเงี้ยมานำเสนอขายก็ลองลองดูแล้วกันนะครับแต่อย่างเดิมเนี่ยมันก็สวยอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันให้ใช้งานนะครับผมมี Adaptive Cruise Control นะครับมี Multi Function รับสายโทรศัพท์นะครับผมอ่าด้านข้างพวงมาลัยก็จะเป็นระบบไฟหน้า เป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติไฟสูงอัตโนมัตินะครับก็มีให้นะครับผมเครื่องเสียง ก็เป็นชุดเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับผมเสียงกระหึ่มแน่นอนนะ ตัวท็อปสุดก็ต้องได้อะไรที่มันท็อปท็อปนะครับผมกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติ สี่ บานนะครับนี่ก็มีให้ครบหมดนะในส่วนของความสะดวกสบายนะครับผมนี่แผงประตูนะเป็นแบบ soft touch ทั้งหมดนะฮะมีไฟ ambient ตกแต่งมาด้วยนะครับผมในส่วนของมาตรวัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะมาตรวัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เอาไว้ดูชุดข้อมูลต่างๆนะเป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะแล้วก็มีในส่วนของ Head Up Display นะครับผมเป็นแสงสะท้อนกระจกนะทำให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาจากถนนมากเพิ่มความปลอดภัยนะครับเครื่องเล่นระบบ iDrive ภาษาไทยรองรับ Apple CarPlay Android Auto รองรับแอปพลิเคชัน Spotify นะครับแล้วก็แอนิเมชันสวยงามเมื่อกี้เห็นไหมมีโลโก้ M ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆนะผมระบบแผนที่นำทางมีให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Apple CarPlay รองรับแบบไร้สายด้วยนะครับท่านใดที่ใช้ iOS นะฮะตรงนี้จะได้เปรียบมากเพราะว่า บี เอ็ม กับอ่า Apple เนี่ยเขาจับมือร่วมกันทำเครื่องเสียงนะครับผมอ่าเป็นไง ถือว่าดีมากๆเลยนะ แต่ว่า Android ก็ไม่ต้องน้อยใจนะผมก็ยังใช้ Android Auto ได้แต่ว่าต้องเสียบสายไม่สามารถใช้แบบไร้สายได้นะครับ ระบบเครื่องปรับอากาศ ก็มาแบบครบมีฮีเตอร์นะครับผมมีระบบเย็นระบบร้อนมาครบ แยกอุณหภูมิอิสระนะครับผมมาให้ครบหมดเลยนะครับผมการตกแต่งก็เป็นสแตนเลสลาย อ่าเหล็กถักแบบนี้นะครับ เป็นลายเหล็กถักแบบนี้เนี่ยเห็นไหมลายเกล็ดมังกรนะครับผมดูสวยเลยนะ เกียร์แปด speed Steptronic นะครับผมปุ่มสตาร์ทสีแดงนะครับผมตามรุ่น M นะครับแล้วก็มีในเรื่องของปุ่มควบคุม controller นะครับเป็นแบบ touchpad ก็มีมาให้ครบหมดนะฮะแล้วก็ที่สำคัญโหมดการขับขี่นะครับ มีให้คุณเลือกแบบหลายโหมดมาก มีสปอร์ตนะครับสปอร์ตเนี่ยคุณสามารถตั้งค่าตามที่คุณชอบได้ Individual อะไรพวกนี้นะครับหรือว่า Comfort Eco Pro นะครับผมก็เลือกตามการใช้งานนะครับผมแล้วก็โหมดอันล่างสุดคือ Adaptive นะฮะเขาจะมีการปรับเปลี่ยนตามพฤติกรรมการขับขี่ของผู้ใช้งาน ตรงนี้ถือว่าอัจฉริยะมากเลยนะ ถือว่าดีมากๆว่าบางทีเนี่ย เราไม่มีเวลาไปนั่งตรงนั่งปรับอะไรให้มันวุ่นวาย กด Adaptive ทีเดียวจบนะครับผมอยากจะแรงอยากจะเบา เดี๋ยวคำนวณกล่องของเขาเองนะครับผมไม่ต้องห่วงนะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮก็มีมาให้นะครับนี่มาครบหมดในส่วนของฟังก์ชันออปชันนะครับผมด้านบนก็เป็นหลังคาสลูปไฟฟ้านะครับผมมีม่านบังแดดไม่ต้องกลัวร้อนนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูเบาะด้านหลัง ในส่วนของเบาะแถวหลังเนี่ยไม่ต้องห่วงนะเรื่องของการนั่งโดยสารคือนั่งได้สบายนะครับ นั่งได้สบายแล้วก็การดีไซน์การปรับองศาของตัวเบาะเนี่ยนะ ทำออกมาได้แบบดีมากๆ ถึงจะเป็นรถอ่าซีรีส์สามนะครับแต่นั่งได้สบายพอๆกับตัวซีรีส์ห้านะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมมาลองนั่งดูนะเวลาซื้อรถอะไรเนี่ยนะครับลองนั่งทั้งเบาะแถวหน้าทั้งเบาะแถวหลังบางทีเนี่ยเราลองนั่งแค่ตัวเบาะคนขับ แต่เราไม่ได้ลองนั่งเบาะผู้นั่งโดยสารหรือว่าเบาะแถวด้านหลังนะผมเวลาเราเอารถคันนี้ไปใช้งานให้พ่อแม่เรานั่ง ให้ญาติเรานั่งให้เพื่อนเรานั่งเงี้ยบางทีเขานั่งแล้วเขาเมื่อยนะครับผมก็แนะนำว่ามาลองนั่งดูทั้งทุกตำแหน่งนะครับผมเพื่อความสะดวกสบายนะครับผมกับคนที่เรารักนั่นเองนะครับผมแล้วก็สาย belt เออเริ่มพูดได้ไงเนี่ย สาย belt คุณจะเห็นว่ามันมีแถบสามสี นะเป็นสไตล์ M เลยนะครับผมนี่ ทุกเส้นเลยนะ ทุกตำแหน่งนะ สาย belt เนี่ยที่มีแถบสามสีเนี่ยจะมีทุกตำแหน่งนะครับผมเบาะแถวหลังมีสามเส้นก็สามตำแหน่งนะครับผมเบาะแถวหน้ามีสองก็สองตำแหน่งเลยนะครับผมก็ไม่ไม่ได้แบบว่ามีแค่คู่หน้ามีแค่คู่หลังอะไรอย่างนี้นะเออนี่ให้ทุกตำแหน่งเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ช่องแอร์นะครับก็สามารถปรับในส่วนของอุณหภูมิได้นะผมเป็นแอร์แบบสามโซนมี Type C เอาไว้ชาร์จแบตด้วย นะนี่ล้างบงล้างเบาะอะไรไม่ต้องห่วงนะเรื่องของสนงสนิมนะครับคันนี้ใหม่มากจริงนะดูปากกา mark ดิปากกา mark ยังติดอยู่เลยเห็นไหม เบาะไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยนะเนี่ยเห็นไหม เออไม่มีสนิมด้วยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับผมเป็นรถที่สภาพสมบูรณ์เลยคันนี้มาเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่อง นะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าพละกำลังเขาเหลือเฟือนะครับผม พละกำลังเหลือเฟือประสิทธิภาพสูงนะครับ นี่เป็นที่สุดของซีรีส์สามผมบอกเลยนะครับผมเพราะว่าเข้ามาพร้อมกับเครื่อง สามพัน วี หก นะครับผมเป็นเครื่อง หก สูบ M Performance นะฮะ ให้พละกำลังสูงถึง สามร้อยแปดสิบสอง แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับผมอัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ย สี่ วิเองนะครับถือว่าเร็วมากๆเลยนะ ถือว่าเร็วมากๆ แล้วแรงบิดมหาศาล ห้าร้อย นิวตันเนี่ย การออกตัวบอกเลยว่าหลังติดเบาะนะครับผมมาพร้อมกับการขับเคลื่อนสี่ล้อ X-Drive ช่วงล่าง M Suspension เฟืองท้าย M นะครับ ประสิทธิภาพสูงนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมที่ดูคลิปหรือว่าสนใจนะครับ ผมก็ย้ำกันทุกทีเลยว่าเวลาเลือกซื้อรถมือสองนะครับผมหรือว่าซื้อรถป้ายแดงก็ตามทีเนี่ยไปลองขับดูก่อนนะฮะว่าถูกจริตกับการใช้งานของเราหรือเปล่านะผมเพราะว่าบางทีเราดูคลิปรีวิวเนี่ยคนรีวิวเขาเออเขาอาจจะชอบรุ่นนี้อยู่แล้ว หรือว่าเขาต้องการที่จะขายรุ่นนี้นะฮะอย่างผมเนี่ยผมต้องการขายรุ่นนี้นะครับผมบางทีเขาอาจจะอวยโอเวอร์เกินไป นะครับ เข้าใจเนาะอ่าเขาอาจจะอวยโอเวอร์เกินไปว่าคันนี้ดีมากดีสุดดีที่สุดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนใช้งานหรือว่าลูกค้าเองนะครับ ก็มีสิทธิ์เลือกนะครับผมก็แนะนำว่ามาลองขับนะครับ มาลองขับดูว่าเออชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ลองดูแล้วกัน เพราะว่าการใช้งานแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะในส่วนของพละกำลังเครื่องยนต์ของเขานะครับผมเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ มันคือที่สุดของตัวเครื่องยนต์เบนซินของ บี เอ็ม แล้วนะของซีรีส์สามนะอ่า อันนี้คือไม่ต้องห่วงไอ้ที่ห่วงนะครับ สิ่งที่คุณต้องห่วงรถมือสองก็คือโครงสร้างใช่ไหมคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะ ผมกล้าการันตีเลยนะว่าโครงสร้างสวยไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับผมสีนะครับสีของตัวรถคันนี้เนี่ยตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะมันไม่มีริ้วรอยนะครับริ้วรอยเนี่ยไม่มีนะครับผมคือกล้าการันตีเลยว่าคันนี้สวยจริงนะครับอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะมาดูคันจริงนะครับผมผมก็ไม่ได้โม้หรอกนะครับผมก็พูดตามเนื้อผ้านะครับเนี่ย คันนี้สวยจริงนะครับผมนะเจ้าของเดิมก็มีการตกแต่งมาเล็กน้อยนะครับผมอย่างที่คุณเห็นเนี่ยคือปกติแล้วนะไอตัวค้ำโครงเนี่ยจะเป็นสีดำนะ เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาเห็นไหม อันเนี้ยเขาเปลี่ยนมาอันเนี้ยไม่เดิมนะครับอันเนี้ยไม่เดิมแต่โครงสร้างเดิมนะแต่อันเนี้ยไม่เดิมนะครับอันเนี้ยคือเขาเปลี่ยนมาเขาตั้งใจเปลี่ยนนะครับแล้วก็กรองอากาศเป็นกรองอากาศซิ่งนะครับ เอ็ม เอส ที นะครับผมเป็นกรองอากาศซิ่งอันนี้ก็เปลี่ยนมาจากเจ้าของเดิมนะครับของเดิมมันไม่ใช่อันนี้ของเดิมจะเป็นกรองทั่วไปนะครับผมกรอง บี เอ็ม เนาะอันนี้จะเป็นกรองซิ่งนะครับก็เปลี่ยนมานะครับผมอันนี้ก็ บอกให้ฟังบอกให้รู้จะได้ตัดสินใจได้ถูกนะครับผมว่าเอออะไรมันแต่งมาอะไรไม่ได้แต่งมาแต่อย่างอื่นนะครับผมเจ้าของเดิมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขานะฮะเครื่องยนต์ไม่มีการจูนไม่มีการปรับแต่งอะไรนะครับผมไม่มีการเซ็ตก็ส่องสมองอะไรอย่างเงี้ยนะไม่มีไม่ได้มีการปลดล็อกอะไรไม่งั้นเนี่ยมันจะหมดประกันทันทีนะครับอันนี้ก็บอกให้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับผมก็ฝากไว้นะ นี่คันนี้ บี เอ็ม M สามสี่ศูนย์ ไอ จี ยี่สิบ นะครับบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังนะคือรถเนี่ยสวยพร้อมใช้แต่งมาให้แล้วหล่อๆเลยนะครับแต่งมาแบบว่าไม่ได้ลิเกอ่ะเออก็แต่งมาแบบให้มัน ดูสวยดูหล่อขึ้นนะครับผมถ้าหาอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจในเรื่องของจะซื้อรถซีรีส์สามสักคันหนึ่งนะครับผมก็ฝากไว้เพราะว่าคันนี้ BSI เหลือนะครับ BSI เนี่ยเหลือถึงสองพันยี่สิบหกเดือนเก้านะครับหรือว่าเลขไมล์อีก สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับผม สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลนะอ่าก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับแล้วก็ warranty ตัวรถเนี่ยก็ถึงสองพันยี่สิบหกเหมือนกันเดือนเก้าเหมือนกันแต่เลขไมล์ถึง สองแสน โลนะครับผมมันจะแยกกันนะระหว่าง BSI กับ warranty ตัวรถนะอันนี้ก็อธิบายฟังนะแล้วก็คันนี้ราคาเนี่ยลดลงมา เก้าหมื่น บาทจากตอนแรก สองล้านแปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ตอนนี้เนี่ยเหลือ สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับไม่ใช่สิสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เออนะฮะสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับลูกค้าที่สนใจติดต่อมาได้เบอร์เดิม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับสำหรับวันนี้ผมก๊อฟห้าสี่นิวัฒน์ขอตัวลาไปก่อน